สวัสดีค่ะพี่ๆ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระบ้านนะคะ EP นี้เป็น EP ที่ 6 แล้วนะคะพี่ๆ วันนี้นะคะหนูมีพระบ้านนะคะมาแบ่งปันพี่ๆนะคะ ทั้งหมด 21 รายการนะคะ เดี๋ยวมารับชมไปพร้อมๆกันนะคะพี่ๆ เดี๋ยวหนูจะลงกล้องให้ชมนะคะ ตั้งแต่รายการที่ 1 จนถึงรายการที่ 21 นะคะเหมือนเดิมเลยนะคะ ถ้าหากพี่ๆนะคะดูแล้วชอบถูกใจนะคะ ถูกใจรายการไหนอยากปิดองค์ไหนนะคะ พี่ๆแจ้งเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ อย่างเช่นรายการที่ 1 รายการที่ 2 รายการที่ 3 นะคะ หรือจะเป็นรายการที่ 10 11 12 นะคะ พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยค่ะ หนูรับประกันนะคะ พี่ๆจะได้ของตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ ตรงตามรูปภาพหมายเลขแน่นอนค่ะพี่ๆเดินทางมาถึง EP ที่ 6 กันแล้วนะคะ รับประกันนะคะของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ จัดส่งฟรีนะคะ จัดส่งฟรีครบทุกบ้านมีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ เดี๋ยวหนูจะยกตัวอย่างให้พี่ๆชมนะคะ อย่างเช่นนะคะพี่ๆถ้าพี่ๆถูกใจ อยากปิดการขายรายการที่ 13 นะคะ อยากปิดหลวงพ่อโสธรองค์นี้นะคะ พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลข 13 EP ที่ 6 ได้เลยนะคะพี่ๆ หนูก็จะปิดการขายองค์นี้จัดส่งองค์นี้ให้กับพี่ๆกันเลยนะคะ โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้เลยนะคะ พี่ๆที่เบอร์ 089-192-7153 ค่ะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นไว้ให้บนหน้าจอนะคะ โทรเข้ามาได้เลยค่ะพี่ๆไม่ต้องเกรงใจนะคะ หนูคุยง่ายพูดง่ายค่ะพี่ๆพร้อมปิดการขายให้ทันทีเลยค่ะ หรือหากพี่ๆนะคะถูกใจนะคะ รายการที่ 19 นะคะ รายการที่ 19 เป็นเหรียญพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะคะ พี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลข 19 EP ที่ 6 ได้เลยนะคะ หนูก็จะปิดองค์นี้ให้เลยค่ะ ให้สิทธิ์พี่ๆที่โทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันก่อนนะคะ หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะพี่ๆมาเริ่มกันที่รายการที่ 1 กันเลยนะคะ EP นี้เป็น EP พิเศษนะคะพี่ๆ EP ที่ 6 นะคะ หนูมีพระกล่องมาให้พี่ๆชมนะคะ รายการที่ 1 นี้นะคะ เป็นหลวงพ่อเงินบางคลานนะคะ รุ่นข้างคู่นะคะ ชุดกรรมการนะคะพี่ๆวัดท้ายน้ำอำเภอโพทะเลจังหวัดพิจิตรค่ะ ปี 26 นะคะพี่ๆปี 26 นะคะ เป็นรุ่นเป็นชุดกรรมการนะคะพี่ๆหายากนะคะ ท่านใดที่จะได้นะคะ ต้องมีการสั่งจองนะคะพี่ๆองค์วันนี้นะคะ หนูได้มาเพียงแค่1กล่องเท่านั้นนะคะ กล่องแบบนี้ได้ทั้ง3เหรียญแบบนี้เลยนะคะ กล่องนี้นะคะหนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันให้กับพี่ๆนะคะที่800บาทพร้อมส่งค่ะ800บาทพร้อมส่งนะคะพี่ๆปิดให้ไวปิดให้ทันกันนะคะหนูมีเพียงแค่1กล่องเท่านั้นนะคะ มาดูเนื้อเหรียญกันชัดๆค่ะหลวงพ่อเงินบางคลานนะคะรุ่นข้างคู่นะคะ พี่ๆจังหวัดพิจิตรนะคะ นี่ค่ะเนื้อเหรียญนะคะสวยงดงามมากค่ะเหรียญคมชัดนะคะ มาพร้อมกล่องเก่าเดิมเลยนะคะพี่ๆ พี่ๆท่านใดได้ไปนะคะหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ให้ชมด้านหลังกันนะคะ ไม่อยากให้พี่ๆพลาดนะคะพี่ๆ ดูให้ชอบให้ถูกใจนะคะ ด้านหลังเหรียญนะคะ ด้านหลังเหรียญเป็นหลวงพ่อเดิมนครสวรรค์นะคะพี่ๆ ได้แบ่งปันมาเพียงแค่1ชุดนะคะแบ่งปันที่800บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ขออนุญาตวางสักครู่นะคะ พี่ๆนะคะหมาตาวดูอยากชมองค์ไหนนะคะอดใจรอสักครู่นะคะเดี๋ยวหนูได้ไปให้ทีละรายการครบทุกองค์แน่นอนค่ะพี่ๆต่อมานะคะถัดมาค่ะมากันที่รายการที่2นะคะ รายการที่2นะคะพี่ๆเป็นเหรียญพระ25พุทธศตวรรษนะคะปี2500นะคะพี่ๆ ปี2500มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมกล่องปิดแบบนี้เลยนะคะพี่ๆ นี่นะคะหนูได้มาแบ่งปันเพียงแค่1กล่องเท่านั้นนะคะ พระ25พุทธศตวรรษปี2500นะคะพี่ๆนี่นะคะมาชมองค์พระกันชัดๆค่ะ ลายเส้นแตกตามธรรมชาตินะคะพี่ๆสวยงดงามมากค่ะ ลายเส้นคมชัดนะคะ พระพุทธ25ศตวรรษนะคะกล่องนี้นะคะกล่องนี้หนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่700บาทพร้อมส่งค่ะ700บาทพร้อมส่งนะคะพี่ๆสวยงดงามมากเลยนะคะองค์นี้ด้านหลังนะคะ รับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอแน่นอนค่ะ ด้านหลังนะคะสวยคมชัดค่ะ พร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะแบ่งปันที่700บาทพร้อมส่งค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่3ค่ะ รายการที่ 3 องค์นี้นะคะเป็นพระปิดตานะคะ หลวงปู่โตวัดประดู่ฉิมพีค่ะ พี่ๆกทมนะคะ3ไตรมาสนะคะ ปี 2521 นะคะ ถึง 2523 ค่ะ รุ่นจัมโบ้นะคะ เนื้อผงใบลานค่ะพี่ๆ มาพร้อมกล่องแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ กล่องจากวัดแบบนี้เลยนะคะ รายการนี้นะคะ หนูขออนุญาตแบ่งปันพี่ๆที่ 700 บาทพร้อมส่งเหมือนกันค่ะ 700 บาทพร้อมส่งนะคะ ตาท่านใดไวย่อมได้ของดีนะคะ หนูลงกล้องให้ชมกันชัดๆเลยนะคะ พิจารณากันได้เลยนะคะ ตาท่านใดไวย่อมได้ของดีค่ะ มวลสารดั้งเดิมผิวคมชัดนะคะท่าน เนื้อผงนะคะ เกศานะคะ มวลสารดั้งเดิมค่ะพี่ๆ สวยงดงามมากเลยนะคะ องค์นี้นะคะ แบ่งปันที่ 700 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ ปิดให้ไวปิดให้ทันกันนะคะ จัดส่งฟรีนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะพี่ๆ วัดประดู่ฉิมพีนะคะ ให้สิทธิ์ท่านที่โทรเข้ามาสอบถามก่อนนะคะ รายการที่ 3 นี้นะคะ แบ่งปันที่ 700 บาทพร้อมส่งค่ะ ต่อไปนะคะมากันที่รายการที่ 4 นะคะ ถ้าหากกล้องเบลออย่างไรต้องขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ นี่นะคะ พอดีหนูมือใหม่นะคะ ถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยจริงๆค่ะ ต่อมานะคะมากันที่รายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 องค์นี้เป็นพระล่วงนะคะ พี่ๆ พระล่วงลางปืนนะคะ กรุสุโขทัยนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกันน้ำแบบนี้ให้เลยนะคะ มีหูห่วงให้ค่ะ ด้านหลังนะคะ งดงามมากค่ะพี่ๆ เนื้อผิวคราบเก่าเดิมนะคะ พี่ๆ ดูไปพร้อมๆกันนะคะ คราบผิวเก่าเดิมแบบนี้เลยนะคะ องค์สวยสมบูรณ์ค่ะ รายการนี้หนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่ 600 บาทพร้อมส่งนะคะ 600 บาทพร้อมส่งค่ะ ต่อไปนะคะมากันที่รายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 องค์นี้เป็นพระกุฮอดนะคะ พี่ๆ พระกุฮอดนะคะ มาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลี่ยมหนาๆแบบนี้ให้เลยนะคะ พี่ๆ พระกุฮอดองค์นี้นะคะ สวยสมบูรณ์งดงามมากค่ะ คราบผิวพระเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ พระกู่ฮอดองค์นี้นะคะหนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่600บาทพร้อมส่งค่ะพี่ๆ600บาทพร้อมส่งนะคะ องค์สีเหลืองทองอารามองค์ลงรักปิดทองแบบนี้นะคะพี่ๆพระกู่ฮอดค่ะ ท่านใดได้ไปนะคะหนูขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ แบ่งปันที่600บาทพร้อมส่งค่ะต่อไปนะคะมากันที่รายการที่6ค่ะ รายการที่6องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆพระสมเด็จนะคะแบ่งปันที่600บาทพร้อมส่งค่ะ600บาทพร้อมส่งนะคะ ด้านหลังพระสมเด็จนะคะผิวพระองค์สวยๆเก่าๆเดิมๆแบบนี้เลยนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบพร้อมใช้งานค่ะพี่ๆเลี่ยมกรอบโบราณแบบนี้ค่ะ องค์พระนะคะสวยสมบูรณ์นะคะ พระสมเด็จนะคะแบ่งปันที่600บาทพร้อมส่งค่ะ ต่อไปนะคะมากันที่รายการที่7ค่ะ รายการที่7นะคะรายการนี้นะคะเป็นหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะพี่ๆหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะรายการนี้ขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่650บาทนะคะพี่ๆ650บาทค่ะหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ เลี่ยมพร้อมเลี่ยมสวยๆมากเลยนะคะพี่ๆปิดให้ไวปิดให้ทันกันนะคะหนูมีเพียงแค่1องค์เท่านั้นนะคะ วัดบ้านแหลมนะคะ สวยมากค่ะ600บาท650บาทนะคะท่าน650บาทค่ะต่อไปนะคะมากันที่รายการที่8ค่ะ รายการที่8องค์นี้เป็นหลวงปู่โต๊ะนะคะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะแบ่งปันที่650บาทเหมือนกันค่ะพี่ๆ650บาทนะคะพี่ๆดูงานเลี่ยมนะคะเลี่ยมอย่างดีเลยนะคะพี่ๆได้ไปนะคะขอแสดงความยินดีด้วยค่ะ อายุครบ89ปีนะคะ ปี2518นะคะพี่ๆหลวงปู่โต๊ะนะคะ ลายเส้นเนื้อเหรียญสวยงดงามมากค่ะพี่ๆท่านใดนะคะตาไวตาดีนะคะย่อมได้ของดีค่ะพี่ๆ ฝากกดติดตามช่องปัญญาพระบ้านด้วยนะคะ หาพระบ้านสวยๆนะคะมาแบ่งปันพี่ๆค่ะ วัดประดู่ฉิมพีค่ะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่9ค่ะ รายการที่9องค์นี้นะคะเป็นรูปภาพเก่านะคะของหลวงพ่อกวยค่ะวัดโคสิตารามนะคะ วัดโคสิตารามนะคะด้านหลังนะคะพี่ๆเป็นล็อกเก็ตหลวงพ่อกวยค่ะ แบบนี้เลยนะคะรายการนี้นะคะหนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่500บาทพร้อมส่งค่ะ500บาทพร้อมส่งนะคะพี่ๆล็อกเก็ตพ่อกวยนะคะมียันนะคะมีผ้ายันนะคะ แบบนี้เลยนะคะด้านหน้านะคะเป็นรูปภาพนะคะ500บาทพร้อมส่งค่ะ สวยงดงามมากค่ะพี่ๆ500 บาทพร้อมส่งนะคะ ถัดมานะคะพี่ๆมากันที่รายการที่10ค่ะ รายการที่10นะคะ รายการนี้เป็นหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะคะ วัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะพี่ๆรายการนี้นะคะ หนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่500 บาทพร้อมส่งค่ะ500 บาทพร้อมส่งนะคะพี่ๆองค์สวยสมบูรณ์นะคะคราบผิวเก่าๆเดิมๆเลยนะคะ แบ่งปันที่500 บาทพร้อมส่งค่ะ สวยงดงามมากค่ะพี่ๆ พร้อมเลี่ยมแบบนี้ให้เลยนะคะถ้าหากกล้องไม่โฟกัสนะคะพี่ๆต้องขออภัยด้วยนะคะ ต่อไปค่ะมากันที่รายการที่11นะคะ รายการที่11องค์นี้เป็นหลวงปู่ทิมนะคะครบ8รอบนะคะ หลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองนะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้ให้ค่ะพี่ๆเลี่ยมกรอบเงินโบราณแบบนี้นะคะวัดระหารไร่นะคะ รายการนี้หนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่700 บาทพร้อมส่งค่ะ700 บาทพร้อมส่งนะคะหลวงปู่ทิมนั่งพานค่ะพี่ๆดูผิวพระนะคะลายเส้นนะคะคมชัดงดงามมากค่ะ ท่านใดได้ไปหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ สวยมากๆค่ะพี่ๆแบ่งปันที่700 บาทพร้อมส่งค่ะ ต่อไปนะคะมากันที่รายการที่12ค่ะ รายการที่12องค์นี้เป็นหลวงพ่อคูณนะคะวัดบ้านไร่นะคะอำเภอด่านขุนทดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ หลวงพ่อคูณนะคะ เป็นปี12นะคะพี่ๆปี12นะคะ รายการนี้แบ่งปันที่700 บาทพร้อมส่งค่ะ700 บาทพร้อมส่งนะคะหากพี่ๆท่านใดอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมนะคะพี่ๆก็แอดไลน์มาได้เลยนะคะหรือสายด่วนนะคะโทรมาได้เลยนะคะพี่ๆเดี๋ยวหนูขึ้นไว้ให้บนหน้าจอนะคะ ต่อไปนะคะมากันที่รายการที่13ค่ะ รายการที่13นะคะพี่ๆเป็น เหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะปี2460นะคะพี่ๆรายการนี้แบ่งปันที่700 บาทพร้อมส่งนะคะพี่ๆ700 บาทพร้อมส่งนะคะหากพี่ๆดูแล้วชอบถูกใจหลายองค์นะคะหนูให้ราคาเป็นพิเศษค่ะพี่ๆจะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะบางรายการพอลดได้นะคะพี่ๆพอลดได้นิดหน่อยนะคะแบ่งปันกันค่ะพี่ๆนี่นะคะเหรียญหลวงพ่อโสธรนะคะ ต่อไปนะคะมากันที่รายการที่14ค่ะ รายการที่14นะคะองค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อโสธรนะคะ เป็นรายการพิเศษเลยนะคะพี่ๆรายการนี้นะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้นะคะพร้อมใช้งานค่ะ ด้านหลังนะคะพี่ๆตร.80 ปีนะคะพี่ๆ หลวงพ่อโสธรนะคะท่านใดนะคะเล่นงานสายนี้นะคะ สวยงามมากๆค่ะพร้อมเลี่ยมกรอบให้เลยนะคะ รายการนี้นะคะหนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันนะคะที่800 บาทนะคะพี่ๆ800 บาทพร้อมส่งนะคะรายการนี้นะคะ ถัดมานะคะมากันที่รายการที่15ค่ะ รายการที่15องค์นี้เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะคะวัดสะพานสูงนะคะพี่ๆองค์ลงรักปิดทองนะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้ค่ะ องค์ลงรักคุกรักปิดทองนะคะสภาพพระปิดตานะคะเก่าเดิมค่ะพี่ๆรายการนี้หนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่600 บาทพร้อมส่งนะคะ600 บาทพร้อมส่งค่ะ สวยงดงามมากค่ะพี่ๆโทรเข้ามาได้เลยนะคะไม่ต้องเกรงใจนะคะ ต่อไปนะคะมากันที่รายการที่16ค่ะ รายการที่16องค์นี้เป็นพระสมเด็จนะคะพี่ๆพระสมเด็จนะคะมาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้นะคะเลี่ยมแบบปิดนะคะรายการนี้หนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่600 บาทพร้อมส่งค่ะ600 บาทพร้อมส่งนะคะพี่ๆนี่นะคะโทรเข้ามาได้เลยนะคะหรือจะแอดไลน์มาได้เลยนะคะปัญญาพระบ้านค่ะพี่ๆองค์ลงรักปิดทองสวยงดงามค่ะรับประกันของสวยตรงตามคลิปวิดีโอเลยนะคะ แบ่งปันที่600 บาทพร้อมส่งค่ะ ต่อไปค่ะมากันที่รายการที่17ค่ะ รายการที่17องค์นี้เป็นพระนางพญานะคะ พระนางพญาค่ะพี่ๆ กรุพระนางพญาจังหวัดพิษณุโลกนะคะ รายการนี้นะคะแบ่งปันนะคะที่600 บาทพร้อมส่งนะคะพี่ๆ600 บาทพร้อมส่งค่ะพระนางพญานะคะ คราผิวพระเก่าๆเดิมๆนะคะพี่ๆสวยงดงามมากค่ะ ต่อไปนะคะมากันที่รายการที่17ค่ะ รายการที่17องค์นี้เป็นพระนาคปก8รอบหลวงปู่ทิมนะคะพี่ๆเป็นเลี่ยมเปิดโชว์ผิวพระนะคะทั้งหน้าทั้งหลังนะคะ แบ่งปันที่600 บาทพร้อมส่งนะคะพี่ๆ600 บาทพร้อมส่งค่ะ พระนาคปกหลวงปู่ทิมนะคะ สวยงดงามมากค่ะพี่ๆ พี่ๆได้ไปนะคะหนูขอแสดงความยินดีด้วยนะคะด้านหลังค่ะวัดประหารไร่จังหวัดระยองค่ะ สวยงดงามค่ะพี่ๆต่อไปนะคะมากันที่รายการที่19ค่ะ รายการที่ 19 นะคะ เป็นพระอาจารย์ฟั่นอาจาโรนะคะ พี่ๆรายการนี้หนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่ 650 บาทนะคะ พี่ๆ650 บาทค่ะ ด้านหลังตัวอักษรอักขระชัดเจนค่ะ เป็นรุ่นแรกนะคะ พระอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะคะ เป็นเลี่ยมเปิดโชว์ผิวพระนะคะ พี่ๆ650 บาทเท่านั้นค่ะ ปิดให้ไวปิดให้ทันกันนะคะ ต่อไปค่ะมากันที่รายการที่ 20 นะคะ ขออภัยด้วยนะคะพี่ๆ รายการที่ 20 นะคะ เป็นพระขุนแผนนะคะ พระขุนแผนมาพร้อมเลี่ยมแบบนี้เลยนะคะ ด้านหลังฝังตะกรุด2ดอกนะคะพี่ๆ เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะคะ รายการนี้หนูขออนุญาตเปิดแบ่งปันที่ 800 บาทพร้อมส่งนะคะพี่ๆ 800 บาทพร้อมส่งนะคะ พี่ๆ ดูองค์ผิวพระนะคะ เก่าเดิมนะคะ สวยงดงามมากค่ะ พร้อมเลี่ยมให้เลยนะคะพี่ๆ 800 บาทพร้อมส่งค่ะ ด้านหลังจะเป็นฝังตะกรุด2ดอกนะคะ แอดไลน์มาได้เลยนะคะพี่ๆเดี๋ยวหนูจะขึ้นไว้ให้บนหน้าจอนะคะ หรือโทรมาได้เลยนะคะ ต่อไปค่ะมากันที่รายการที่ 21 นะคะ เป็นรายการสุดท้ายแล้วนะคะพี่ๆ องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อทวดนะคะ หลวงพ่อทวดวัดช้างให้เป็นพระเนื้อว่านนะคะพี่ๆ มาพร้อมเลี่ยมกรอบแบบนี้ให้หนาๆเลยนะคะ พี่ๆท่านใดนะคะ ตาไวตาถึงย่อมได้ของดีค่ะ พระเนื้อว่านนะคะ องค์เก่าสภาพสวยสมบูรณ์ค่ะพี่ๆ รายการสุดท้ายแล้วนะคะ หนูขออนุญาตแบ่งปันให้กับพี่ๆเลยนะคะ ปิดให้ไวปิดให้ทันกันนะคะ แบ่งปันที่ 500 บาทพร้อมส่งค่ะ 500 บาทพร้อมส่งนะคะ สวยสมบูรณ์งดงามมากค่ะพี่ๆ องค์นี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญาพระบ้านนะคะ ถ้าหากพี่ๆดูแล้วชอบถูกใจรายการไหนนะคะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ พี่ๆที่เบอร์ 089-192-7153 ค่ะ หรือว่าจะแอดไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวหนูจะขึ้นไว้ให้บนหน้าจอนะคะ พี่ๆแอดไลน์มานะคะ หนูจะได้ส่งรูปภาพเพิ่มเติมให้ชมค่ะ หรือสายด่วนปิดได้เลยนะคะ รายการไหนยังอยู่หนูพร้อมปิดการขายให้ทันทีค่ะพี่ๆแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะคะ หมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนค่ะ โทรเข้ามาได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจนะคะ พี่ๆแม่ค้าใจดีคุยง่ายค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ๆทุกท่านมากเลยนะคะ สวัสดีค่ะ